ได้ยัง ได้ยัง ได้กบแล้วตัวหนึ่งได้พี่น้อง ได้เล็กหนึ่ง ได้หนึ่งชีวิต
แอบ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 
ผู้จับกบกับกบคือหน้าคือกันเนาะ มีแตกเหี่ยวเหียเด้อผู้น่ะ เหี่ยวสัตว์จวกคนหนึ่ง
เจ้าแม่โคว่ะ
หักขาบ่ได้เลยติ ไปบ่ลูกพี่ ไม่มี ไม่มี มาสะใส่ลูกพี่ สวัสดีครับ อยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง พามาทัวร์กับคุณปู่ ต้องมาก็ได้เลยหนึ่งตัวเด้อ ได้ยังลูกมาลูกพี่ ไม่มีหรอก เด้อ ใส่ในถัง เตรียมถุงมาเรียบร้อยเด้อ หักขาบ่ได้เลยว่าหั่น ฮะ หักขาบ่ได้ติ
หักขาบ่ได้
กบตัวใหญ่หักขาบ่ได้ ไหนลูกพี่ เป็นหยัง ถอยก่อน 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 ถอยลูกพี่ก่อน ห้ามเหยียบกันเด้อนี่ เพิ่นเอาอยู่เด้อนี่ เอาลูกพี่เรา เอา เอาไปไหนลูกพี่ เดี๋ยวคุณทำเหนียว ลูกพี่เก็บมาบ้างพี่ละ มีไหมลูกพี่ ไม่มีป่ะ ไม่มีเลยลูกพี่ นี่ก็เน็กข้อมันใช่นี่แหละ สงสัยสิบ่เหลือดอก เหลือชีวิตแต่ก็เน็กแข้งกันนี่ ไม่อยู่นะพี่น้อง มันจะคิดว่ามันจะอยู่ว่ะ ไม่มีบ่ลูกพี่ นี่คือมีแต่ไม้แต่ขอนนี่เลย นี่หยังนี่ วันนี้เราก็เฮ็ดเป็นแวกมาคือเก่าเด้อ เฮ็ดเป็นแวกมาคือเก่านี่เด้อ
เออ ก็เป็นคลองมา แต่ว่าปั่นเสริม
ไปต่อไปรอแล้วเด้อ พอแล้วติลูกพี่นี่ พอแล้วบ่ เอาผมนั่งที่เลย ไม่เห็นลูกพี่แกเด้อ ต้องมาอยู่มุมนี้เด้อ เดี๋ยวหามุมยืน แต่งที่สวยนะลูกพี่นะ แล้วปลาไหลต้องยืดเลิกลงไปอีกพี่น้อง ต้องยืดเลิกลงไปอีก เพราะว่าดินมันยังอันนี้อยู่ไง แล้วมีพนักงานหาอยู่ คนพนักงานจับปลาไหลเนาะ ที่จะทำคือไปอย่างนี้ นี่ ไล่มาเรื่อยๆ นี่ ไล่มา แล้วมันตรงกลางมันก็สิอ้อมไปนี่ละ อ้อมไปนี่ อ้อมขึ้นไปนี่ จะขึ้นไปเฮ็ด ไปขุดอยู่หุ่นอยู่สาอยู่บวกอยู่หุ่น แล้วให้มีลอกไปดูสิ บ่เลิก ไปยังลูกพี่ ขึ้นไปหน่อย ได้อะไร คือมีแต่เป็นงามเท่าดินนะ ปล่อยน้ำมาแล้วเด้อ ปล่อยน้ำมาไว้เถอะลูกพี่ ไม่บ่ลูกพี่ ไม่บ่ขึ้นบ่ ประมาณนี้เด้อ สระเก่า ที่ทำทุเรียนปิดเลย ตามท่าลั่น นี่ทำถนนลาดยางเหรอ เหยียบไปเบิดแล้วแม่นั่นมันน่ะ แปลงบักถั่วนั่นน่ะ เสียดายบักถั่วเด้อ เดี๋ยวไปเก็บบักถั่วอยู่จักหน่อย ไปเก็บบักถั่วอยู่ เสียดายบักถั่ว ไม่มีปลาไหลเด้อ ไม่เห็นสักตัวเลย บ่มีบ่พี่ เบิดบ่อยู่ติ มันหนองใหญ่ มันสาใหญ่เลย เลยบ่มีปลาไหลเลย ยังไม่เจออะไรเลย ได้กบมาตัวหนึ่งนั่นแหละ กำลังนำลุ้นอยู่ ได้แล้วหนึ่งตัวเด้อ ได้แล้วหนึ่งตัวเด้อ โชว์หน่อยลูกพี่ โชว์หน่อยลูกพี่ เอา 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 เอ้ย เอ้ย ได้ เคลียร์ เคลียร์ เอามือเช็ดขี้ไล่เวิร์ดว่าหั่น ไปใส่บุ ใส่บุ ได้แล้ว ตัวแม่นตัวนี้ คนละตัวเด้ เอ้ย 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 เสียแก่บัดนี้ เห็นตัวหนึ่งมาสองตัว เห็นตัวหนึ่งมาสองเด้อ เกือบฟาดด้วยกัน ขึ้นฮอดเกือบเด้อพี่น้องเด้อ มันยังขี่บังโพด โอ้ มันลื่น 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 ลื่น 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 ปื๊ด นี่มันตัวที่แรก
ตัวนี้ละตัว
บ่ตะข่ายแล้วบ่ลื้อออกติ
ต้องลื้อแล้ว
ฮะ
ไปทางก็สิได้ลื้อตัว
เหยียบ เฮ้ย เหยียบพ่มไปเลยติ
เหยียบบ่ได้ดอก
เอาแม่ เที่ยวแม่ ใส่ถัง ใส่กับถุงแยงๆ เด้ มาอีกพี่ มาอีก มันบ่ ตักนี่มีบ่ ไม่มี ตักนี่ไม่มีเด้อ คือตะข่ายมาเลย เดี๋ยวรื้อตะข่ายก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ไอ้ มือเขี้ยว ไอ้ เอามือเคี่ยงดูพี่ มันทำเป็นแต่น้ำเลย บ่เห็น บ่เห็น มันมาอยู่ ไห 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 กี่ตัวกันติ มันมานำอยู่ติ เป็นไงลูกพี่ บ่มีแหม อยู่ในน้ำอยู่ เฮ้ย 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 ไม่เจอ ไม่เจอ เก็บตัวไปไว้ถ้าตำน้องพี่น้อง เสียดายรถแมคโครเหยียบมาเลยเดี๋ยวนี้
บ่เข้าใจ บ่รู้ความหมาย
รถแมคโครเหยียบมาเลยเดี๋ยวนี้ เก็บถั่วไปถ้าตำกัน เสียดายบักถั่ว ถั่วงามๆ ไหม กำลังกรอบๆ พอดีเลย เสียดายนะ นี่เยอะอยู่เด้ เยอะเลยถั่วนี่เต็มเลยนี่ นี่ ได้มาอีกแล้ว ปลาไหลมาอีกแล้ว เดี๋ยวเก็บถั่วก่อน ปลาไหลก็อยากได้ ถั่วก็อยากได้ ถั่วไปตำแลง มันอยู่ในแท็ก มันอยู่ในแท็ก ได้ปลายัง เออ เออ ไปลูกพี่ ตัวนี้หาไหมดิ เอาเด้ เด้ ไหน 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 ปลาอะไร ปลาเข็งดิ ปลาเข็ง แม่ปลาเข็ง อันนี้เจ้าได้ยัง ปลาสลิดหรือปลาหยัง
เข็งครับ
อ้าว ปลาเข็งก็แม่ไงแต่ว่าปลาเข็งเลี้ยง บักถั่วก็ได้พี่น้อง ทั้งบักถั่วทั้งปลาเข็งทั้งอาหารเป็นหลายเป็นตะไน เอา สิมา ดันมา ดันมา เออ โอ้ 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 โอ้ย ไหนล่ะ เอ้ย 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 ใส่ถุง ใส่ถุง ไหลเยอะเลย มีทั้งปลาไหลทั้งปลาเข็งเลย มีแต่แม่ใหญ่
ตัวใหญ่ไหมตัวนี้เนาะ หวานเจี๊ยบ
รุ่นนี้ละหวานเจี๊ยบเลย เออ
เดี๋ยว
เรื่องเดียวกันละ อะไรอีก อ้วน อ้วน มายังล่ะ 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 ลูกปลาไหลติ เอาไปปล่อย รุ่นนี้เอาไปปล่อย รุ่นนี้เอาไปปล่อย ตักยังไม่ลูกพี่ ได้บ่ พี่ เห็นแต่หางแดงๆ ก็ซื้อพี่ เห็นปะ บ่เห็นซ้ำมันนะ ได้ปลาเข็งมาบ่ลูกพี่ บ่ได้ กบ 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 ชึบ ได้บ่ ลามนเขาได้หันละ กบใหญ่แล้ว หามุนลงหันละ มันเต้นลงหันละว่าหัน
ได้แล้ว ได้แล้ว
ไปไป ว้า
ได้แล้ว
หากินมันเยอะมากเลย หาขาไปใส่นี่เลย ใส่ถุงแยงเลย เออ เรียกน้ำมาหน้าพี่ ได้แล้วนะ โอ้ คลิปนี้ 15 นาทีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ กับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ